คืน ก็ก็เห็นเอาตรงว่า ไม่ได้มี ไม่เคยคุยหลังบ้านเป็นการส่วนตัวสักครั้ง
ไม่ไม่มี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 
ไปหามาเลยถ้ามีไปหามาเลยถูกไหม
ไปหามาเลย
อันนี้เป็นการเจอกับกับ
เออ
พอเทือแรกนะครับคือเจอเทือแรกเลยเพราะว่าไม่ส่วนมากเวลาแม่พอเพิ่นสิ
แม่
support ค่ายเนี่ยเพิ่นจะส่งพานเมชิ่งพานแอปปิ้นพานอย่างเนาะ
แม่แม่
ไม่เคยคุยกันส่วนตัว เพราะว่าอะไรต่างคนต่างยุ่ง แต่ว่าได้ดูคลิปวิดีโออยู่ก็ นั่นแหละก็
ก็เฮ็ดเฮ็ดแนวหัวเราะหัวเราะห้าห้าพี่น้องห้าห้าอืมบ่ซีเรียสบ่ซีเรียส
ใช่ เข้าใจอยู่
กลายเป็นประเด็นดราม่าลากยาวจริงๆด้วยครับคุณผู้ชมสำหรับดราม่าที่เกิดขึ้นระหว่างแพรวพราวแสงทองหมอลำสาวชื่อดังกับบิ๊กธิติวุฒิผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ภายหลังจากที่แพรวพราวแสงทองออกมาแฉอดีตสามีโดยเฉพาะเรื่องการทิ้งลูกทิ้งเมียไปเที่ยวผู้ชายจนสว่างคาตาล่าสุดครับมันลามไปถึงคู่รักหมอลำอีกคู่หนึ่งอย่างบอยศิริชัยกับแอนอรดีซึ่งดราม่าเรื่องนี้มันมีจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นหลังจากที่แพรวพราวได้มีการอัพภาพพร้อมขอบคุณบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยที่เข้าไปแชทให้กำลังใจ จากนั้นครับทางเพจ Lady พรทิพย์ณสวีเดนแฟนเพจสามซึ่งเป็น เอฟ ซี ตัวยงของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ออกมาไลฟ์สดด่าแรงไปถึงบอยศิริชัย
อยอุ้ยตะกี้ฮักผู้ใหญ่บ้านอุ้ยน้องชายน้องชายที่รัก สมือเหนียวตีไปเขาขางอีแพ้วเพ้าอุ้ยลิ้นสองแฉกนะมึงนะไอ้บอย วาย ด่ากูมาเลยค่ะกูด่ามึงค่ะกูกูว่าเป็นดาราจ้ะ กูผู้บริโภคกูด่ามึงได้เต็มร้อยค่ะ ลิ้นสองแฉกจ้ะ กูบอกเลย คนอยากไอ้บอยอย่าไปคบจ้ะคบไม่ได้ ตอนแรกๆอุ้ยผู้ใหญ่บ้านอุ้ยฮักคือน้องนี่น้องไส้ผมน้องไส้ผม ขัดมีปัญหากันบอกเคลียร์จ้าบอกเคลียร์พูดไปฟังสัมภเวสีฝุ่นถู โยนขี้ให้ผู้ใหญ่บ้านเฉย โยนขี้ให้ผู้ใหญ่บ้าน บอกคบผู้ใหญ่บ้านเลียนไปเรียอีเพี้ยวเผา สมเพียรมาสู่ มึงด่ากูกูด่ากลับจ้ะกูบอกเลยจ้ะ นะกูไม่ใช่ดาราค่ะ กูด่ากลับจ้ะ นะ โอ้ผู้ใหญ่บ้านมันน้องผม วาซานผู้ใหญ่บ้านเขาออกมาไล่สดแบบอธิบายการแสดงแบบยี่สิบนาทีมันมีประเด็นดราม่าการแสดงยี่สิบนาที ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ออกมาไล่สดปกป้องพี่ไส้แบบ มันจะเป็นเรื่องธรรมดาเธอเขาออกมาแบบยี่สิบนาทีแบบแต่แบบ คือมันจะการแสดงมันจะแบ่งเป็นแบบแบ่งเป็นช่วงใช่ไหมช่วงช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้เออ ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ออกมาไล่สดแบบอธิบายว่าเฮ้ยการแสดงมันมีแบบ เออเขาเรียกอะไรมันมันมีช่วงมันมีสคริปต์มันมีโน่นนี่นั่น เขาผู้ใหญ่บ้านออกมาอธิบายให้ฟัง บัดนี้จักสัมภเวสีตัวใดเสี่ยม ไปเสี่ยมว่าผู้ใหญ่บ้านเบ้าให้บักบอยว่าสันนะเออกูรุ่นเดียวกันกับมึงบักบอยนะสัมภเวสีเสี่ยมว่าอุ้ยผู้ใหญ่บ้านเบ้าให้บักบอยว่าสันนะบอกกล้าว่ามึงไม่โทรมาคุยกับผู้ใหญ่บ้าน แล้วแล้วมึงบอกว่าอุ้ยผู้ใหญ่บ้านน้องชายผมผมหักปานน้องชายหักปานน้องชายน้องชายผมแต่พอมีปัญหาทำไมมึงไม่โทรหาน้องชายคะกูถามหน่อยค่ะทำไมมึงไม่โทรหาน้องชายแต่มึงบอกมันสิว่าอันผู้ใหญ่บ้านนี่น้องชายมึงมึงมึงคือมาโทรหาเขาเฮ้ยอันน้องอันมันไม่ข่าวแม่งสิมันมันจังไหนน้องมันมันอหย่างจังไหนแล้วมันโทรคุยกันไหมเออหญิงบอกคุยค่ะไม่คุยบอกกับบอกกับผู้ใหญ่บ้านเออหลังจากดราม่านั้นไปเรียกอีแพ้วพ้าวเสียงทอง
แน่นอนแหละครับว่าการออกมาด่าพาดพิงดังกล่าวกลายเป็นดราม่าเดือดจัดซึ่งบอยศิริชัยนะครับก็มีการเข้าไปคอมเมนต์ขณะที่เลดี้พรทิพย์มีการไลฟ์สดบอกว่าเอากูเข้ากล้องอีคุยมึงว่าแบบนี้สันดานหมาเอากูเข้ากล้องตอนนี้มึงอย่าเห่าซึ่งต่อมาครับเพจเลดี้พรก็มีการโพสต์ชี้แจงว่าฉันวิจารณ์นางก่อนแล้วนางอยากขึ้นไลฟ์เคลียร์แต่ฉันไม่ให้เพราะนี่คือสิทธิ์ของฉันและเป็นพื้นที่ของฉันนางกลับมาบังคับฉันด้วยถ้อยคำหยาบคายพอฉันไม่ตามใจก็มาด่าฉันฉันเลยด่ากลับจากนั้นนางไปไลฟ์ของตัวเองแล้วบอกว่าฉันด่าพ่อแม่ทั้งที่นางเป็นฝ่ายมาด่าฉันหยาบคายก่อนอย่างไรก็ตามครับก็มี เอฟ ซี และก็ชาวเน็ตบางส่วนนะครับเข้ามาคอมเมนต์ว่าก่อนหน้านี้คุณก็ไปพาดพิงเขาหรือเปล่าทางเลดี้พรก็ตอบกลับไปว่าก็วิจารณ์เหมือนคนทั่วไปด้านบอยศิริชัยครับก็มีการโพสต์นะครับว่าสวีเดนผมก็เคยไปผมโชคดีมากที่เจอแต่คนใจดีไม่คิดว่าจะมีคนคิดแบบนี้คนมาว่าแบบนี้กับผมและอีกโพสต์ครับบอยบอกว่าวัฒนธรรมอันดีความเป็นเพื่อนความเป็นพี่น้องเรานับถือทุกๆคนยินดีกับความสำเร็จของทุกๆคนและส่งกำลังใจให้ทุกคนเมื่อมีปัญหาแต่การที่จะได้สนทนากับใครมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาและโอกาส
ทุกคนแต่มาดามมาดามเลดี้พรทิพย์ณสวีเดนแฟนเพจนี่เป็นไผแล้วก็เว้ากูเว้ามึงบอกเว้าบอกว่าพ่อแม่บ่สั่งสอนผมบอกว่าผมการกระทำผมเฮียแล้วไปเกี่ยวอะไรกับตรงไหนกับใครถามหน่อยพูดแบบนี้ก็ได้เหรอพี่น้องฟัง
แม่มึงเอาขี้เถ้ายัดปากมึงติยัดมึงเกิดน่ะ
ดูทุกคนดู ถามหน่อยว่าทุกคนจะคบคนแบบนี้อยู่หรือเปล่า มันต้องเป็นสังคมแบบไหนที่ต้องพูดแบบนี้แล้วก็คิดแบบนี้กับคนอื่นทั้งๆทที่เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับใครเลยไม่ใช่เรื่องของใครเลย
เป็นผู้นำได้ยังไงคะ มารยาททางสังคมเลย
เขาแข่งกำลังใจทุกคน
มารยาททางสังคมมี
เราไม่รู้ว่าเรื่องส่วนตัวใครเป็นแบบไหนเราไม่เกี่ยว
มึงเป็นผู้นำคนในจังใดบอกบ่อยเฮ้ย
อ๋อ
งานนี้
เป็นได้ก็เจ้าอีกคุณละ
ไปอยู่ถึงต่างประเทศไปได้ยังไง
เฮ้ยแต่กูสิยานน้ำหนายมึงเนาะ
ไปอยู่เมืองนอกไปได้จังไหน
พูดอะไรคะพ่อตา
มีการบอกว่าพ่อแม่ไม่บอกไม่สอนผม
พ่อบอกว่าเอาเข้าห้องด้วยค่ะอีควาย
มีการบอกว่าผมเป็นผู้นำคนในจังไหน พูดแบบนี้ได้ไงแล้วตัวเองไปอยู่เมืองนอกน่ะ
ปกติก็ ไม่เป็นคนอย่างนี้นะคะด้วยสันดานมึงที่เหี้ยวมาก
ไปได้ยังไงถ้ามีความคิดแบบนี้ถ้าจะใช้คำพูดแบบนี้กับใคร
สันดานเหี้ยวคนเหมือนมึงมันเหี้ยค่ะคนอย่างมึงคบไม่ได้จ้ะ เออกูก็ไม่ได้ให้ค่านะกูก็สนับสนุนคนอย่างมึงคือกัน
เบิ่งทุกคน
อืมกูไม่สนับสนุนคนอย่างมึงจ้า
เบิ่งทุกคน
กิ้งก่าอย่างมึงกูไม่สนับสนุนค่ะ
ปกติก็ไม่ได้สนับสนุนอยู่แล้ว
ปกติไม่ได้เคยได้สนใจใครเลย บอกเคยได้หัวซ่าผู้ใดเลยแต่นี่ สงสัยนางกสิเห็นผมเห็นแพ้วพ้าวไปโพสว่าผมส่งข้อความไปให้กำลังใจแพ้วพ้าว
กิ้งก่าแบบมึงกูไม่สนับสนุนค่ะ
แล้วที่นี่ก็บ่รู้ว่าผู้ใดอยู่ฟังใดอีหยังเขาบ่รู้ว่าไผเป็นจังใดเราไม่รู้
เขาบอลที่ไปหูอย่างน้ำเขาเป็นบริษัท
เราให้กำลังใจในฐานะเพื่อน
แล้วก็ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ก็ก็มึงไปสนับสนุนอีแพรวพราวกูก็พูดตามเนื้อข่าวไงคะมึงก็ไปสนับสนุนอี
เออ
เอาจะไปพูดตามเนื้อข่าวคุณก็ต้องดูสิว่าเราอ่ะไปโพสต์ให้เมื่อไหร่
แพรวพราว ตรงไหน ตรงไหน
เราไปโพสต์ตั้งแต่เมื่อไหร่ โพสต์ตามเนื้อถ้าคุณดูตามเนื้อข่าวคุณต้องไปดูว่ามันเราโพสต์ตั้งแต่เมื่อไหร่เขาส่งข้อไปหาเขาตั้งแต่มือที่เขามีปัญหากันแต่แรกๆคุณนะ
ตรงไหน กูผิดตรงไหนคะ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันบ่ได้เกี่ยวอย่างกับเฮาเลยเราให้กำลังใจทั้งสองคนบิ๊กเราก็โทรไป
พูดไม่ให้เกียรติกันเลย
แพรวพราวเราก็โทรไป
มูเจ้า คนที่คบอีนี่นะถือว่าแบบเยี่ยสูดเดอร์สิบอกให้เลย
เฉยว่า เขียนให้กำลังใจแพรวพราวก็ก็เขาไปเขียนให้กำลังใจแพรวพราวแล้วกูไม่ผิดตรงไหน
เอาเจ้ามาเบิ่งตีว่ามันมือใดนั่นแม่ยายเจ้าไปเบิ่งก่อน
กูผิดตรงไหน
เราให้กำลังใจในฐานะเพื่อน
ยาย โอ้ยยาย
กูให้กำลังใจทุกคน
ยายอันนี้แม่
มึงไปอยู่เมืองนอกมึงพูดแบบนี้ได้ไงอีสัตว์
ไปให้กำลังใจแพรวพราว
สันดานหมา
กูประชาชนคนหนึ่งกูมี
มึงประชาชนมึงมีสิทธิ์แล้วมึงจะพูดอีเหี้ยได้ไง
ประเทศไทยมีสดิมี สิทธิ์แสดง
สิทธิ์พ่อสิทธิ์แม่มึงตีเบ้าแนวนี้
มันไม่ใช่ คุณพี่มันเป็นการมันเป็นอันเฮาเว้ากันหอดมือใดเฮาบ่ได้เข้าข้างผู้ใดเลยตอนนี้
เราให้กำลังใจทุกคน
คือตอนนี้ให้กำลังใจทุกคนแล้วพวกหนูบ่ได้มีปัญหาอิหยังกับเจ้า
มึงอย่าอ้างว่ามึงเป็นคนมึงมีสิทธิ์แล้วมึงจะพูดได้ทุกเรื่องอีเหี้ยความเป็นคนของมึงมีหรือเปล่ามึงแยกแยะหน่อย
เอา
โอ้ยอีควายเอ้ย
นั่น โอ้ยแถไป
สันดานหมา
แถไปอีก
มึงแถไปเนาะ
แถไปอีก
โคตรหมาสี่โคตรแม่มึงเอ้ยกูสวน กูเงือด
เขาก็มีนั่นแหละค่ะเขาก็มีสมองนั่นแหละ
เขามีสมองทุกคนนั่นแหละ
เขาก็มีสมองนั่นแหละเขาถึงให้แยกแยะออก
พวกกูก็มีมึงก็มีกูรู้ว่ามึงมีสมอง
โอเค เอาจริงๆว่าเราอ่ะ เราอ่ะไม่เคยแบบว่า จะต้องแบบว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวอะไรกับใครเลยเอาจริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใครก็ตามแต่ ป้าเรื่องจากของแต่ยังเอาบ่รอดได้ข่อยบอกซื่อๆซะซ้ำนี่ล่ะ แล้วทำไมจะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นมานี่เอาเพราะยี่บอยแล้วทักไปณตอนนั้นน่ะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแอนก็อยู่ ทักไปหาผู้ใหญ่บ้านแอนก็อยู่ เจอน้องอยู่ที่ร้านหมูกระทะหนูก็เจอ หนูก็ได้คุยกับน้องอยู่ว่าเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นให้กำลังใจไหมแบบไหน แล้วมันเกี่ยวอะไร มันเกี่ยวอะไรกับ กับคนอื่นกับชีวิตของเรานะแม่ เราไม่เข้าใจว่าเราเกี่ยวอะไร เราให้กำลังใจเพราะเราก็กลัวเหมือนกันเพราะเป็นวันทั้งสันทั้งสี่เลยไม่ได้ย่านว่าผัวสิแบบเป็นอีหยังจังไหนแต่แต่เราคือกลัวว่าเออสักวันหนึ่งถ้าสมมุติว่าเรามีปัญหาอะไรเกิดเกิดขึ้นสังคมจะคิดยังไงกับเราจะมองกับอะไรยังไงกับเรา อันนี้คือสิ่งที่เราพูดถึง แต่อันเนี้ยคือหนูมองว่าพี่พี่ทำไม่ถูกอาจจะมองว่าทำไม่ถูกเพราะว่า อยู่ดีๆคือพี่ก็ก็พูดถึงเราโดยที่ว่าเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับครอบครัวเขาเลยเราไม่ได้ไปเป็นมือที่สามเราไม่ได้เป็นเป็นฝ่ายยุแยงตะแคงรั่วให้เขามาทะเลาะกันเลยด้วยซ้ำ พวกข่อยมีจรรยาบรรณอยู่บางอย่างอ่ะพวกข่อยก็หู้อยู่ว่าพวกข่อยเฮ็ดอีหยัง ก็ไม่ได้เป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอย่างน้อยศีลข้อสามพวกข่อยก็ไม่เคยทำณตอนที่พวกข่อยตกลงกันว่าพวกข่อยเป็นแฟนกัน หรือแต่งงานกัน พวกก็ไม่เคยรู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรแบบไหน แล้วทำไมเราต้องไปเกี่ยวด้วย อย่างในกรณีก่อนหน้านี้คือแอนไปให้กำลังใจน้องแบมคือเอา สูกับศิลปินน้ำกัน สิให้กำลังใจกันบ่ได้เลยติเราทุกคนกับว่าด่าข่อย
ไม่เขาเขาแถมากเลยแบบ คือแบบแย่แม่ง
แล้วคืออันนี้คืออะไรคือหนูเข้าใจว่าอย่างหนึ่งที่พี่ที่พี่สามารถทำได้คือตอนนี้คือพี่อยู่เมืองนอกไง
เออ
ทำอะไรไม่ได้ไง แล้วต่อไปอ่ะใครจะไป ใครจะกล้าเข้าไปใกล้วะพูด
อีหลี คันเจ้าเป็นแฟนกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เจ้าเฮ็ดแบบนี้
คืออันเนี้ย
เจ้ายิ่งเฮ็ดให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หนักใจกว่าเก่า
เข้ารู้สึกว่า น้องก็เป็นน้องคนหนึ่งที่แบบ เป็นว่าเหม็นข่อยอ่ะ อันนี้เห็นงานกับข่อยอ่ะ
อย่างไรก็ตามครับภายหลังการออกมาไลฟ์สดของบอยศิริชัยกับแอนอรดีครับทางเพจเลดี้พรก็ออกมาชี้แจงว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้คือฉันเนี่ยไปวิจารณ์เกี่ยวกับนางแล้วนางมาขอขึ้นไลฟ์เคลียร์แต่ฉันไม่ให้ขึ้นมันคือสิทธิ์ของฉันพื้นที่ของฉันแต่มาบังคับฉันด้วยถ้อยคำหยาบคายพอฉันไม่ตามใจก็มาด่าฉันด่ามาด่ากลับแล้วไปขึ้นไลฟ์ตัวเองบอกว่ากูด่าพ่อแม่มึงก็มึงมาด่ากูหยาบคายในไลฟ์ค่ะจะยกตัวอย่างให้ฟังนะตอนแอนไปเม้นให้กำลังใจแบมไพลินแต่โดนชาวเน็ตบางส่วนด่ามันก็คือผลจากการกระทำแอนมีสิทธิ์ให้กำลังใจใครก็ได้แต่คนอื่นเขาก็มีสิทธิ์วิจารณ์เช่นกันมันมีทั้งคนชอบและไม่ชอบทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นมันไม่มีใครบังคับใครได้ถ้าบอยจะให้กำลังใจพอพอแล้วจะโดนคนวิจารณ์มันก็คือสิทธิ์ของคนวิจารณ์เช่นกันและบอยก็มีสิทธิ์ให้กำลังใจใครก็ได้เช่นกันอีกโพสต์หนึ่งของเลดี้พรบอกว่าผอ.อยากจะชี้แจงเรื่องกรณีพาดพิงบอยและแอนอรดีซึ่งผอ.ไม่ได้มีเจตนาที่จะพาดพิงตั้งแต่แรกแต่มีคนมาคอมเมนต์ถามในไลฟ์เรื่องบอยทักไปให้กำลังใจแพรวพราวตามที่เพจต่างๆเอาไปลงและแพรวพราวก็แคปไปลงจริงประเด็นนี้มันทำให้ผอ.เข้าใจผิดว่าบอยได้เข้าข้างแพรวพราวผอ.อาจเข้าใจผิดคิดไปเองก็ต้องขอโทษไว้นะตรงนี้ที่ใช้คำพูดรุนแรงไปหน่อยเพราะตอนนั้นผอ.ก็มีอารมณ์อันนี้ก็ยอมรับแล้วช่วงเวลาที่ผอ.พูดถึงบอยผอ.พูดจบนานแล้วและอยู่ๆบอยก็เข้ามาขอขึ้นไลฟ์แต่เราปฏิเสธเขาเลยด่าแล้วใช้ถ้อยคำหยาบคายในไลฟ์ผอ.ก็เลยได้ด่าคืนตามที่ทุกคนเห็นและสุดท้ายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผอ.ก็จะยืนเคียงข้างความยุติธรรมเหมือนเดิมกลับไปโฟกัสที่ตัวต้นเหตุการณ์ปั่นครั้งนี้คือแพรวพราว เอาเป็นว่านะครับติดตามกันต่อไปสำหรับประเด็นที่เกิดขึ้นว่าท้ายที่สุดแล้วจะมีอะไรบานปลายเพิ่มขึ้นหรือไม่และการกลับมาของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในครั้งนี้ถึงประเทศไทยเมื่อไหร่เรื่องจะเข้าสู่กฎหมายอย่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่รอติดตามครับ